สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีของจะมา unbox นะครับ หลังจากที่ผมไปขับรถมาประมาณ 2-3 ครั้งแล้วเนี่ย ก็มีตอนกลางคืนด้วยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าไฟที่มีของเดิมของรถเนี่ย ไฟหน้ารถเนี่ยมันไม่พอแล้วต้องเพิ่มความสว่างในการเดินทางสักหน่อย ผมก็เลย จัดตัวนี้มานะครับ ดูรีวิวมาเยอะพอสมควร ตัวนี้ก็ ราคาประมาณ 2,000 กลางๆ แล้วก็ มีอุปกรณ์ครบเซตเลย พร้อมติดตั้งนะครับ เดี๋ยวมา ดูกันว่าข้างใน มีอะไรให้บ้างนะครับ เป็นยี่ห้อ Motowolf MDL 5004 ข้างในก็จะมี คู่มือ เป็นภาษา จีน หรือเปล่า อ๋อ มีอังกฤษให้ด้วย โอเค นี่นะครับ ชิ้นแรก อันนี้ก็จะเป็นชุดสายไฟนะครับ นี่เป็นสวิตช์ เปิดปิด แล้วก็โหมด อันนี้เป็น กล่อง control รุ่นนี้ก็จะให้ทุกอย่างมาครบเซตเลยครับ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน พระเอกของเรา นี่นะครับ ตัวโปรเจคเตอร์ เขาก็จะมีปลั๊กเป็นระบบของเขามาเรียบร้อยเลยนะครับ 4 เส้นนะครับ 3 ฟังก์ชันนะ จะให้มา 2 ตัว นี่ครับ ขนาด 60 วัตต์ ต่อข้างนะครับ อุปกรณ์ ในการติดตั้งน็อตต่างๆ แผ่นรองขาจับ อันนี้ก็จะเป็นตัวขาจับนะครับ ใช้คู่กัน แบบนี้ จับกับ crash bar นะครับ ก็ มีมาให้ครบเลย ตัวจับ 2 ชุด อุปกรณ์ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลอง test ไฟกันดู แล้วก็มาดูว่าวิธีการต่อมันต่อยังไงนะครับ แกะสาย control ออกนะครับ ก็จะมี สวิตช์แยกออกมานี่มีปลั๊ก โอเค สองเส้นนี้นะครับที่เป็นปลั๊ก นี่นะ อันนี้แยกออกไปก่อน สองเส้นนี้ที่มีหัวปลั๊กเนี่ยนะครับ ก็คือใส่กับโปรเจคเตอร์ซ้ายขวา แล้วก็ปลั๊กเส้นเล็กอีกอันหนึ่งก็คือใส่กับสวิตช์นะครับ เส้นสุดท้าย ตรงนี้ ก็จะเป็น ขั้วลบแบตเตอรี่ แล้วก็ขั้วบวกแบตเตอรี่ แล้วก็ ACC Control นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น trigger สำหรับเปิดปิด ไฟตามกุญแจนะครับ ก็คือเปิดปิดไฟเลี้ยงเวลาที่เราปิดกุญแจ ก็จะไม่มีไฟเลี้ยงระบบนี้ แล้วก็ ถ้าเปิดกุญแจรถแล้วระบบไฟเลี้ยงถึงจะใช้งานได้ ก็คือ ป้องกันการแบตหมดนั่นเอง คือถ้าเกิดเราไม่ได้เปิดสวิตช์กุญแจเราไม่สามารถที่จะเปิดไฟได้นะครับโอเค ตัวนี้เป็นตัวควบคุมสัญญาณเปิดปิดกุญแจนะ เดี๋ยวเรามาลองต่อกันดู ตอนใส่ก็หมุนปิดอย่างนี้นะครับ นี้ใส่คร่าวๆไปเพราะเราจะต้องถอดอยู่แล้ว อีกเส้นหนึ่งครับ อีกข้างหนึ่ง หมุนให้ตรงรูแล้วก็เสียบเข้าไป โอเค ต่อสายโปรเจคเตอร์2ตัวเสร็จแล้ว สวิตช์ ปลั๊กเล็ก ใส่ไปครับ โอเค สวิตช์ตรงนี้ เรียบร้อย test แบตเตอรี่นี่นะครับ 12 โวลต์ทั่วไป ตัวนี้ในชุดสายเขาก็จะมีฟิวส์มาให้ด้วยนะครับ เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเรามาลอง test ระบบไฟกันนะครับ ต่อ ACC ขั้วบวก ขั้วบวกเส้นสีแดงนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ไฟลบครับ สีดำขั้วลบ เรียบร้อย ใส่ไฟไปแล้ว เดี๋ยวลองเปิดดู ไม่ติดนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ยังไม่มีสัญญาณ ACC นะครับ สัญญาณไฟบวกที่จะ trigger ให้ระบบนี้มีไฟเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวเราจะจำลองไฟ กุญแจรถเป็น ไฟจากขั้วบวกนี้นะครับ จริงๆมันคือ ไฟเดียวกันนั่นแหละครับในรถ แต่ว่าแค่ตัวนี้มันจะมีสวิตช์ปล่อยไฟมาจากตัวกุญแจนะครับเราก็ใส่ เข้าไปใน ACC นะครับ พอมีสัญญาณ เปิดสวิตช์เข้ามาแล้ว ไฟตัวนี้จะติดนะครับ เนี่ยก็คือตัว trigger ไฟกุญแจเนี่ยเข้ามาแล้ว เปรียบเสมือนว่าเราเปิดกุญแจแล้ว ไฟตรงนี้ก็จะติดนะครับ เมื่อกี้เนี่ยไฟตรงนี้ไม่ติด เพราะว่าเหมือนเรายังไม่เปิดกุญแจนะครับ อันนี้คือเหมือนเราต่อไฟเข้าไปแล้ว เหมือนเราเปิดกุญแจปุ๊บ ไฟที่ปุ่มจะเปิดนะครับแล้วทีนี้เราก็สามารถเปิดไฟได้แล้ว เนี่ยไฟสองดวงของผม นี่นะครับติดแล้ว อันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองโหมดการใช้งานดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เปิดสวิตช์ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้เป็นเรื่องโหมดเปิดสวิตช์ก่อน ปึ๊บ นี่ติด2ดวงเลยนะครับ อันนี้คือไฟต่ำ วิธีการเปิดคือกดไป เรื่อยๆนะครับ มันจะเปลี่ยนโหมด มันจะเปลี่ยนไฟสูงไฟต่ำแล้วก็ทั้งไฟสูงไฟต่ำเปิดพร้อมกันนะครับ อันนี้ไฟต่ำนะสีเหลือง อันนี้ไฟสูง cut off ชัดดีนะครับ โอเคเลย นี่ครับ2ตัว กดอีกทีเป็นไฟสูงและไฟต่ำนะครับ ผสมกันไฟต่ำข้างล่างสีเหลืองนะ แล้วก็ไฟสูงติดพร้อมกันเลยนะครับ กดอีกที จะวนนะครับ วนเป็นไฟต่ำกดอีกทีไฟสูง แล้วก็ผสมนะครับ ส่วนการปิดให้กด double click นะครับ ที่ปุ่มเดิมนี่แหละ ปิดเนี่ยนะครับ โอเค แล้วอีกปุ่มคืออะไร อีกปุ่มจะเป็นปุ่มโหมด การทำงานของไฟนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน กดหนึ่งทีเปิด เดี๋ยวดูนะครับ กดหนึ่งที เป็นกระพริบไฟสูงนะครับ กดอีกที เป็นสลับไฟต่ำซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ กดอีกครั้งหนึ่งเป็นกระพริบสูงต่ำ โอ้โหรัวเลยครับทีนี้ เป็นโหมดกระพริบนะครับ เยอะเลยก็คือรัวเลยโหมดนี้ มีดิม แล้วก็กระพริบสลับบนล่าง ซ้ายขวา ประมาณนี้ อีกทีก็จะเป็นกระพริบไฟสูง มี2โหมด มี3โหมด โหมดกระพริบไฟก็จะมีสลับซ้ายขวาไฟต่ำแล้วก็ดิสโก้เลย กับอีกอันหนึ่งคือกระพริบไฟสูง โอเค ถ้าเราอยากจะออกจากโหมดนี้ทำไง ก็ปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ ถ้าเราอยากจะออกจากโหมดพวกนี้ทำไงก็ ปิดแล้วเปิดใหม่นะครับจะปิดฝั่งนี้ก็ได้ หรือจะปิดฝั่งนี้ก็ได้ แล้วสามารถเปิดได้ทั้งสองนะครับ จะเป็นไฟปกตินะครับถ้าเปิดจากฝั่งนี้จะเป็นไฟปกตินะ แต่ถ้าเปิดฝั่งนี้ฝั่งโหมดก็จะเป็นไฟโหมดเลย นี่นะครับ และทั้งสองด้านสามารถเปิดและปิดได้เหมือนใช้เหมือนกันนะครับก็คือกดครั้งหนึ่งคือเปิดและกด2ครั้งคือปิด เหมือนกันการใช้งานก็มีเท่านี้ นะครับ การต่อก็ไม่ยุ่งยากเลยมีไฟแค่3เส้นแค่นั้นเอง มี แค่ขั้วบวกขั้วลบแล้วก็ไฟจาก กุญแจเพื่อที่จะว่าตัดวงจร ให้จ่ายไฟเฉพาะเวลาที่เราเปิดกุญแจเท่านั้นป้องกันการแบตหมดนะถ้าเรามีสวิตช์ แยกแล้วต่อตรงแบบนี้เลยแล้วไม่ผ่านสวิตช์กุญแจมันก็จะติดตลอดเวลาใครมาเปิดก็ได้หรือเราเปิดลืมเปิดทิ้งไว้ก็ได้นะครับ แบตก็จะหมดนั่นเอง นี่ก็เป็นการป้องกันนะครับ ส่วน ไอ้เส้นนี้จะไปต่อที่ไหนเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับตรงท้ายเบาะนะครับจะมีปลั๊ก option อยู่นะครับจะเป็น option ปลั๊กสำหรับติดตั้งพวกอุปกรณ์เสริมนี่แหละสายสีม่วงจะเป็นขั้วบวกนะครับเราก็เอาสีขาวจาก Motowolf เนี่ยครับเสียบเข้าไปที่ขั้วบวก แค่นั้นเลยครับเพราะว่าวงจรในรถเนี่ย สีขั้วลบเนี่ยมันลง ground อยู่แล้วนะครับคือมัน wiring กันไปทั้งหมดอยู่แล้ว ปลั๊กก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับเราก็จะซื้อปลั๊กเพิ่มมานี่ก็ซื้อจากแอปส้มมานะครับเราก็ทำการเข้าหัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นปลั๊กกันน้ำนะมีจุกยาง เราก็ทำการเข้าหัวสายสีขาวเนี่ยครับแล้วก็เสียบเข้าไปในปลั๊กแล้วก็เอาไปเสียบที่ ตัวปลั๊ก option ที่อยู่ท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับ แค่นี้เองเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราต้องทำเพิ่มก็คือนี่แหละฮะ ก็ปลั๊กที่จะเสียบกับตัวสัญญาณกุญแจแค่นั้นเองนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับไฟ Motowolf เดี๋ยวเราเอาไปติดตั้งจริงดูว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวรอติดตามชมตอนติดตั้งจริงอีกครั้งนะครับ